ข้อควรรู้และควรระวังหากต้องทำสัญญาประนีประนอมยอมความในศาล มาฟังทนายโอกันครับ การที่คู่พิพาทตกลงยุติข้อพิพาทโดยต่างฝ่ายต่างยอมผ่อนปรนให้ทัน เพื่อให้ได้ข้อตกลงใหม่แทนข้อเรียกร้องเดิม ซึ่งมีผลผูกพันทางกฎหมาย เหมือนคำพิพากษา หากฝ่ายใดผิดสัญญา สามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อบังคับให้อีกฝ่ายปฏิบัติตามสัญญาได้ โดยไม่ต้องฟ้องคดีใหม่ สัญญาประนีประนอมยอมความคืออะไร การตกลงระงับข้อพิพาทเป็นสัญญาที่คู่พิพาทตกลงกันเพื่อยุติข้อพิพาทที่มีอยู่ หรืออาจเกิดขึ้นในอนาคต การยอมผ่อนปรน แต่ละฝ่ายยอมผ่อนผันต่อกันเพื่อแลกกับสิทธิใหม่ตามข้อตกลง มีผลทางกฎหมาย สัญญานี้มีผลผูกพันทางกฎหมาย และทำให้ข้อเรียกร้องเดิมของคู่ความสิ้นสุดไป องค์ประกอบที่สำคัญ บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร สัญญาต้องทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อของคู่พิพาทหรือตัวแทน ไม่ขัดต่อกฎหมาย ข้อตกลงในสัญญาต้องไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมอันดี หรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน เจตนาชัดเจน ต้องมีข้อความที่แสดงเจตนาว่าทั้งสองฝ่ายตกลงยุติข้อพิพาทอย่างเด็ดขาด ผลหากผิดสัญญาประนีประนอมยอมความ ยื่นคำร้องบังคับคดี หากฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามสัญญา คู่กรณีอีกฝ่ายสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อบังคับให้ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาได้ทันที ไม่ต้องฟ้องคดีใหม่ ไม่จำเป็นต้องนำคดีเดิมมาฟ้องร้องใหม่ แต่เป็นการบังคับตามคำพิพากษาที่เกิดขึ้นจากสัญญาตามยอม การบังคับคดีศาลจะดำเนินการบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยถือเสมือนเป็นคำพิพากษาของศาล ตัวอย่างสถานการณ์ ในชั้นศาล หากศาลพิพากษาตามยอมแล้ว จำเลยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญา โจทก์สามารถยื่นคำร้องขอออกหมายบังคับคดีได้เลย การบังคับใช้ การดำเนินการบังคับคดีจะทำได้ภายในกำหนดอายุความ 10 ปี นับแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาตามยอม มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ